สมเด <mel> ็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยมบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้เวลา8นาฬิกา59นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงนศาลาดุสิดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชบรโรกาสให้รองศาสตราจารย์ประธานวัฒนวานิช ประธานกรรมการอำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมพุทธศาสนามณฑลสานตรงสาธารณรัฐประชาชนจีนร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลกล้าวทูกลทกระหม่อมถวายเงินโดยสเสด็จพระราชกุกลตามพระราชธยาศัยโอกาสนี้พระพิสุร่วมเฝ้าด้วย นายปัญญารุ่งเรืองรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำคณะกรรมาการร้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเฝ้าทุนละออมพระบาททุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินไรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี2566เพื่อบำรุงสภากาชาติไทยนายโยชิทาคะซูซูกิประธานบริษัท NTN m a n เ f a c t มนู n g จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทุนละออมพระบาท ทุนกล้าวทวงกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินธุรกิจสมทบทุนมูลิธิเทพร,รัตน์เวชานุกูลนายดานุชาสินธวานนุนกรรมการและรองเลขาธิการมูลิธิชัยพัฒนานำนางจันดาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเทคโนโลรีจำกัดและคณะเพาทุนละอองพระบาททุนกล้าวทุงก,ก,กระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลิธิชัยพัฒนาในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ29ปีในประเทศไทย นายวิราชเฉลสยสัตว์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนำคณะกรรมการร้านการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาติประจำปี2566และเงินวันเปิดงานกาชาติพร้อมทั้งเงินร่วมสมทบค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบไฟฟ้านในงานกาชาติเพื่อบำรุงสภา,าชาติไทย นางจำระภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหา,ารายได้สภากาชาติไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทุนและองพระบาทดังนี้นายทศพรอสุนีและคณะเฝ้าทูลและองพระบาททูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษชาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กิน,นสันสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาติสภาการชาติไทย นางรัศรินลัดใหม่กุลวัฒน์นายกสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีและคณะเฝ้าทุนละอองพระบาท ทุนเกล้าทุงกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการกุศลสมทบกองทุน30พฤษภาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยนางมุกดาจิราธิวัฒน์เอือ้อวัฒนสกุลนายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถรัรมภ์สมเด็จพระเจ้าพคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ราชาสุดาสิริโสภาพนวดีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาววยเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาติ ประจำปี2566เพื่อบำรุงสภากาชาติไทยเวลา9นาฬิกา29นาทีเสด็จลงหนาอาคารชัยพัฒนาศูนย์จิตระดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชโบโรโอกงกให้นายไพศาลล้อมทองอธิบดีกรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวังนำนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครูในปี2563-2566เฝ้าทูลลอ,องพระบาท เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถินทุรกันดารกับทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆพร้อมทั้งขอพระราชทานพระราชวาท เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานนายสุธิพงษ์จุนจเจริญประธานอุปถรัรมภ์การจัดสร้างปูชนียวัตถุมงคลวัดตาประขาวหายอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกและคณะเฝ้าถูและอองพระบาทรับพระราชทานไฟพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายพระสงฆ์จุดเทียนชัยในพิธีพุทธาพิเศษสมโพบปูชนียมงคลวัตถุ รุ่นพุทธ,ธเทวะบรมีสำเร็จสมปรารถนาเพื่อหาไรายได้สมทบทุนการก่อสร้างสาลาธรรมสังเวชทรงไทยพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ และรับพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายพระพิสุสงฆ์ในพิธีพุทธ,ธาพิเศษสมโภชปูชนียมงคลวัตถุรุ่นดังกล่าวในวันที่26พฤศจิกาย,ยน2567ณวัดตาปะะขาวหายอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและทูกลกระม่อมถวายเงินโดยสเสด็จพระราชุุศลตามพระราชตยาศยนายเดวิดเดรีเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางเอดินเดลี่ภพระรยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าถูและอ,องพระบาทด้วยเวลา14นาฬิกา10นาทีเสด็จพระราชะดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครทรงวางโพมลัยถวายสการะและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิหิงซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทธยสวรรค์จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารมหาสุรสิงหนาถ ท้อประเนี่ินทรศาการศารรริลปะเอเชียและหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่พบในประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงสมัยก่อนพุทธศตวรรษที่18เริ่มจากห้องศิลปะเอเชียห้องก่อนประวัติศาสตร์ ห้องทวาราวดีห้องลบบุรีและห้องศิละปะศรีวิชัยในช่วงพุทธศตรวตรรษที่13-18เพื่อส่งต่อเนื้อหาไปยังอาคารประภาศพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณาคดีในประเทศไทยหลังพุทธศตรวตรวตรษที่18โอกาสนี้พระราชทานพระราชโบโรโกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกราบบังคมทูลรายงานการ,การปรับปรุงอาคารมหาสุรสิงหานาถ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานระดับสากลและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญตามนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเริ่มบูรณะตั้งแต่ปี2562และเปิดให้บริการเมื่อต้นปี2565ใช้จัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะเอเชียและหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยลบบุรีซึ่งนับเป็นช่วงแรกที่ปรากฏหลักฐานอารยธรรมขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย ส่วนจาแสดงที่ท่อพระเนตรในวันนี้ได้แก่ห้องเอเชียแสดงโบราณวัตถุที่เป็นงานศิลปกรรมในภูมิภาคเอเชียใต้เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนมากเป็นประติมาก,กรรมในพุทธศาสนาพุทธศิลป์บางประเทศเป็นต้นแบบการสร้างพระพุทธร,รูปในศิลปะไทยห้องก่อนประวัติศาสตร์แสดงเครื่องใช้สมัยก่อนประวัติศาสตร์และการพัฒนาตามลําดับ เช่นภาชนะดินเผาสัมฤทธิดเหล็กเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องประดับต่างๆช่วงเวลานี้มีการค้นพบโบราณวัตถุที่แลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นที่ห่างไกลจากการติดต่อสัมพันธ์ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางสังคมเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาห้องทวาราวดีแสดงวัฒนธรรมทวาราวดีในช่วงพุทธศตรวรรษที่12ถึง16ซึ่งแพร่กระจายไปตามชุมชนโบราณหลายแห่งของไทยพบหลักฐานจำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะ,ะวันตก ส่วนใหญ่ได้แรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนาสัญลักษณ์ทางศาสนาที่เด่นชัดของยุคนี้คือธรรมจักรห้องลุกบุรีแสดงศิลปก,กรรมที่ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมเขมรในราชอาณาจัก,กรกัมพูชาตั้งแต่พุทธศตวรรษท,ที่12หรือประมาณ1400ปีมาแล้ว สร้างขึ้นตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธผ่านระบบการเมืองการปกครองมีประติมากรรมชิ้นสำคัญที่สสแสดงคือรูปพระศิวะหรือกลเด้นบอยและรูปสตรีนั่งชันเขาย,ยกมือไหว้เหนือศีรษะหรือ the ะ n e e l i n g female ซึ่งได้รับมอบจากพิพิธภัณฑ์ศิละปะเมโชโพลิแทนกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาห้องศิละปะศรีวิชัยแสดงหลักฐานทางโบราณาคดี ของวัฒนธรรมศรีวิชัยช่วงพุทธศตวรรษที่13-18ทางตอนใต้ของไทยพบหลักฐานทางโบราณคดีวัฒนธรรมศรีวิชัยที่สำคัญคือพระคเนศสีกรเป็นโบราณวัตถุที่ได้รับมอบเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จประพาสชาครั้งที่สองในปี2439และอีกส่วนหนึ่งได้รับเพิ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้สามารถเข้าชมโบราณวัตถุชิ้นสําคัญเพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาและเกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของประเทศได้ที่พิพิธภัณฑ์ทัศน์สารแห่งชาติพระนครทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ระหว่างเวลา8นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกาพลเอกสุริยจุานนท์ประธานอุปกรณรีเป็นผู้แถนพระโอษฐ์ไปมอบเรียบัติแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรประจําปีการศึกษา2566 เวลา9นาฬิกา47นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดก,ร,ดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุจุลาเนท์ประธานองคมตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างค w o r t ราชวทิทยาลัยจุฬาภร์ในการมอบเหรียญบัตรก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวทิทยาลัยจุฬาภรประจำปีการศึกษา2566ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรรติยราชนาวีแก่บัณฑิตที่มีผลการผลคะแนนเฉลี่ยสูงสุด ของแต่และหลักสูตรรวมพบคนจานนั้นมอบปริญญาบตรแก่ผู้สมัการศึกษาจากสถาบาันในสังกัดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกอบด้วยวิทยาลัยแพทยาศาสตร์ศรีสว่างควบวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีและวิทยาลายัยเทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ระดับเบญาโทและเญญาตรีรวม333คนโอกาสนี้ผู้นำพระองค์มอบโอวาทความตอนหนึ่งว่าญญยาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสําคัญเพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยฐานะ ว่าแต่ละคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ได้ศึกษาและเรียนมาบุรทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องพิสูจน์ปฏิบัติงานให้สมกับวิทยฐานะด้วยการนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติการจะทำให้ได้ดังที่กล่าวนั้นต้องอาศัยคุณสมบัติต่างๆเป็นเครื่องประกอบส่งเสริมความรู้ความสามารถอีกหลายประการคุณสมบัติที่สำคัญได้แก่ความตั้งใจแน่วแน่ความเขยือนมั่นเพียรความอดทนเข้มแข็งความมีสติรู้ตัว ความละเอียดรอบคอบและความซื่อสัตย์จริตซึ่งจะเกื้อกูลให้แต่ละคนนำความรู้ความสามารถไปใช้อย่างเหมาะสมถูกต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาซึ่งขอให้ปดาทุกคนหมั่นสร้างสมคุณสมบัติทั้งปวงนั้นให้เจริญงอกงามจะได้สามารถดำเนชีวิตประกอบอาชีพการงานให้บรรลุถ,ถึงความสำเร็จและความเจริญมั่นคงได้สมดังคุณค่าและความหมายของพยาบัติที่ได้รับอย่างแท้จริง ประชาชนวางพวงมลาลัยและดอกไม้ถวายสการะพระบรมราชานุสาวรี์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิษเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันนี้ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิษมีราชาสกุลเทวกุลตลอดจงกระชาชนจากทั่วสารทิศไปวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายสการะ พระบรมราชานิสาวรีพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชปรมนาถบพิตรเนื่องในวันนาวามินทรมหาราชเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูุมิพลอดุญเดชมหาราชปรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกพื้นที่ให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอาหารแก่ประชาชนที่เดินทางมาด้วยคณะบุคคลและประชาชนลงนำถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพร์วัลลักษักอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างทวัร,วร,รัติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีชมรมจิตอาสาพิทักษ์รัชบัลลังก์และประชาชนตะเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครไปลงนามถวายพระพรพร้อมกับนำเจกดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวรวยลักษ์อัครราชก,กุมารีกรมพระศรีสว่างคว,วรัรวัตรราชนารีขอให้ทรงมีพระพรหมัยแข็งแรงทาาน,นิสสันพระชาวาังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสามจุดคือที่ชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณโรงพยาบาลจุฬาพรห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาพรเขตหลักสี่และอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจัก,กรีบงกตอำเภอม,มืองจังหวัดปทุมธาน,นีทุกวันตั้งแต่เวลา9กนาฬิกาถึง15นาฬิกานาที